มีกำลังรบสำคัญที่ใช้เป็นแนวหน้าทำการต่อสู้แบบกองโจร คือทหารพรานซึ่งเป็นทหารรับจ้าง เป็นกำลังนำร่องเข้าไปก่อน และตามด้วยกำลังทหารหลักที่เข้าไปเสริม
PMC หรือว่า Private Military Contractor ต่างหาก ซึ่งงานของพวกเขาเนี่ยมันคืองานอารักขางานปกป้องสถานที่นะครับผมไม่ได้มีการเอาไปใช้ในการทหารแต่อย่างใด ซึ่งมันจะมีอยู่บริษัทหนึ่งเนี่ยนะครับที่เรียกได้ว่าสร้างชื่อเสียงอันฉาวโฉ่เอาไว้ และทำให้ทั่วโลกเนี่ยถึงกับต้องตั้งคำถามเลยนะครับว่าการใช้ทหารรับจ้างเนี่ยมันถูกกฎหมายไหมบริษัทนั้นเนี่ยนะครับมีชื่อว่าบริษัท Blackwater นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในบริษัท PMC ที่โด่งดังที่สุดในโลกเลย ผู้ก่อตั้งเนี่ยนะครับมีชื่อว่าเอริก ปรินซ์นะครับซึ่งเขาเป็นใครกันเขาเนี่ยนะครับเป็นอดีตหน่วย Navy SEAL นะครับที่ปลดประจำการออกมาแล้วก็ได้ก่อตั้งบริษัทอันนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะนะครับรับงาน contract ต่างๆ จากรัฐบาลสหรัฐนั่นเองนะครับชื่อเสียงของพวกเขาเนี่ยนะครับโด่งดังในรัฐบาลของประธานาธิบดีจอร์จ W. บุชนะครับในช่วงหลังเหตุการณ์ 9/11 เนี่ยนะครับผมการบุกอัฟกานิสถานและอิรักเนี่ยก็ได้เกิดขึ้นถูกไหม ซึ่งสงครามในตะวันออกกลางของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับนอกจากการรบของกองทัพแล้วเนี่ยมันยังมีนะครับปฏิบัติการลับทางทหารของพวก CIA หรือไม่ก็นะครับหน่วยข่าวกรองต่างๆ อีกมากมายเลย ซึ่งงานบางงานของพวก CIA เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นงานที่ต้องมีการลอบสังหารลักพาตัวเป้าหมายต่างๆ นานา การใช้งานเจ้าหน้าที่ CIA อย่างเดียวเนี่ยนะครับอาจจะยังไม่พอพวกเขาเนี่ยต้องใช้กำลังทางทหารด้วย แต่ว่านะครับงานพวกนี้เนี่ยบางทีพวกเขาจะไม่สามารถนำกองทัพเข้ามามีเอี่ยวด้วยนะครับผมด้วยเหตุผลนานาประการเลย เขาก็จำเป็นที่จะต้องใช้ทหารนอกกองทัพนั่นเองนะครับ PMC พวกนี้แหละเลยเข้ามามีบทบาท เพราะอย่างหน่วย CIA เนี่ยนะครับงานหลักของพวก CIA เนี่ยมันไม่ใช่การรบโดยตรงถูกไหมมันเป็นการสนับสนุนการรบ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรื่องของข่าวกรองถูกไหมครับเขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีกองกำลังติดอาวุธของตัวเองเพราะหนึ่งเลยเนี่ยมันอาจจะแพงกว่าด้วย ถ้าต้องมีกองกำลังทหารของ CIA อยู่ทั่วโลกเนี่ยมันอาจจะเพิ่ม budget ที่มากมายมหาศาลนะครับผมพวกเขาเนี่ยจึงเลือกที่จะใช้พวกบริษัททหารรับจ้างอย่างนี้เนี่ยมาทำหน้าที่เป็น job job ไปนะครับผม job ไหนต้องใช้เยอะก็จ้างมาเยอะ job ไหนต้องใช้น้อยก็จ้างน้อยหน่อยนะครับซึ่งนะครับด้วยความที่พอมันเป็นบริษัทเอกชนเนี่ยเข้ามาทำปฏิบัติการทางทหารเนี่ยนะครับมันก็เกิดผลลัพธ์ที่ตามมามากมายนะครับผมซึ่งส่วนมากเนี่ยมันจะไปในทางลบซะมากกว่า เพราะพูดตรงๆเลยเนี่ยนะครับกองทัพเนี่ยมันจะมีพวกเรื่องของ Code of Conduct แล้วก็สายงานบัญชาการที่มันชัดเจนเนี่ยนะครับคอยสั่งการทหารที่มียศน้อยกว่านะครับผมนั่นเนี่ยทำให้ทหารพวกนั้นเนี่ยไม่หลุดออกนอกลู่นอกทางนะครับอยู่ในกฎเกณฑ์ ถึงแม้ว่าจะเป็นพื้นที่ประเทศโลกที่ 3 หรือตะวันออกกลางก็ตามเนี่ยนะครับพวกเขาก็ยังต้องทำตามกฎกันอยู่ แต่พอมันเป็นพวกทหาร PMC พวกนี้เนี่ยนะครับพวกเขาเนี่ยก็มักจะออกนอกลู่นอกทางทำอะไรที่มันเกินเลยเกินกว่าเหตุนะครับ ซึ่งนั่นแหละครับก็เป็นเหตุการณ์ฉาวโฉ่ที่เกิดขึ้นกับบริษัท Blackwater กลุ่มทหารรับจ้างพวกนี้เนี่ยนะครับได้ทำการยิงใส่พลเรือนชาวอิรักเนี่ยนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 17 ศพเลยนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยไม่มีอาวุธนะครับผมเป็นพลเรือนธรรมดา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับผมแต่ว่ามันเนี่ยนะครับก็เกิดการเรียกร้องต่อรัฐบาลสหรัฐให้รับผิดชอบกับเหตุการณ์นี้ ขึ้นจากนานาประเทศทั่วโลกเลยว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยทหารรับจ้าง 4 คนเนี่ยทำการสังหารโหดพลเรือน 17 คนที่ไม่ติดอาวุธเลยเนี่ยนะครับทำให้ Blackwater เนี่ยนะครับก็ต้องถูกขึ้นศาลต่างๆ นานา และบทบาทของ Blackwater เนี่ยนะครับก็หายไปช่วงหนึ่งนะครับผมจนกลับมามีบทบาทอีกครั้งหนึ่งในชื่อใหม่นะครับผมเปลี่ยนจากบริษัท Blackwater เป็น Academi แทนนะครับผมก็ยังปฏิบัติการทางทหารให้กับพวกหน่วยงานข่าวกรองต่างๆ อย่าง CIA อยู่หรือว่าแม้กระทั่งกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยนะครับที่คอยจ้างคนพวกนี้เนี่ยนะครับมาเป็นบอดี้การ์ดให้กับคนสำคัญต่างๆ นั่นเองนะครับคือสรุปเรื่องราวนี้เลยนะครับว่าคุณเนี่ยสามารถนะครับจ้างทหารรับจ้างได้และสามารถเป็นทหารรับจ้างได้นะครับผมแต่ว่าคุณเนี่ยต้องทำให้มันถูกกฎหมายด้วยการไปก่อตั้งบริษัทเท่านั้นเองนะครับแค่นี้ก็ไม่ผิดกฎ UN แล้วนะครับผมง่ายดายนิดเดียวเอง วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาด้วยจริงๆนะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ